สวัสดีครับคุณการวันนี้คุณการสนใจทดลองขับเป็นตัว ZS ใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวคุณการเชิญนั่งก่อนนะครับ อ่าคุณอ่าอ่า ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับแบบขี่นะครับอ่า ครับถูกต้องเนาะไม่หมดอายุนะครับ อ่าขอขออนุญาตนะครับอ่าอธิบายข้อตกลงในการทดลองขับก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเงื่อนไขนะครับในการทดลองขับนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณการเซ็นตรงนี้ให้นะครับอ่า โอเคครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ทดลองขับนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจากโชว์รูมตรงนี้นะครับแล้วก็ไป ยูเทิร์นกลับมานะครับเพื่อทดสอบอัตราเร่งทดสอบวงเลี้ยวต่างๆทดสอบระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณกันนะครับอ่า นี่ครับเชิญที่รถเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนะครับ อ่าเชิญขึ้นรถเลยนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับคุณกันก็ปรับเบาะนะครับตามที่ต้องการก่อนนะครับ อ่าแบบที่ถนัดเลยนะครับตัวนี้มันจะปรับได้หกระดับนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับคุณกันปรับ พวงมาลัยนะครับ ตัวปรับก็จะอยู่ด้านหัวเข่าด้านซ้ายนะครับโอเคปรับให้ที่ถนัดเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับผม โอเคผมขออนุญาตนะครับไปนั่งด้านข้างคนขับนะครับ อ่า ก่อนออกรถนะครับผมขออนุญาตนะครับอธิบายในส่วนของเกียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้อ่าถ้าเลื่อนมานะครับก็จะเป็นเกียร์ถอยนะครับแล้วก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับแล้วก็จะเป็นเกียร์ D นะครับ เกียร์ของเรา นะครับก็ อ่าผลักเข้าตัวก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ อ่าตรงนี้นะครับอันนี้เป็นจะเป็นเบรกมือนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับปลดขึ้นปลดลงแบบนี้นะครับ ใช้งานสะดวกสบายแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกออโต้โฮนะครับ คุณการต้องคาด belt ก่อนนะครับ ระบบนี้ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ อ่า ส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของก้านไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก้านไฟเลี้ยวกับ ไฟ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นก้านในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับจะอยู่สลับข้างกันนะครับส่วนก้านด้านซ้ายล่างนะครับจะเป็นในส่วนของ cruise control นะครับ หน้าจอของเรานะครับสิบนิ้ว โอเคเนาะเดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยนะครับ รบกวนคุณกันนะครับขับรถไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตามกฎหมายกำหนดนะครับ โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับอันนี้ให้คุณกันนะครับเป็นทางตรง ทดสอบอัตราเร่งครับผม โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ อัตราเร่งเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคครับผม ต่อไปนะครับ ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของ U-turn นะครับ ให้คุณกันทดสอบ อ่า วงเลี้ยวนะครับ โอเคครับผม วงเลี้ยวของเราดีมากเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ โอเค จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบกันนะครับ โอเคครับผม เชิญคุณกันทางนี้เลย อ่า อันนี้จะเป็นแบบทดสอบความพึงพอใจในการทดลองขับนะครับ เดี๋ยวให้คุณกันติ๊กนะครับว่า อ่า ในด้านของภาพลักษณ์ภายนอก ในด้านของสมรรถนะการขับขี่ระบบความปลอดภัยอุปกรณ์ต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ติ๊กตามความพอใจได้เลย
โอเคค่ะ
โอเคเนาะ หลังจากที่คุณการทดลองขับแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ
โอเค
มีความพอใจ
พอใจค่ะ
เนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับก็คุณกันสะดวกทำเรื่องจองไว้เลยไหมครับ
จองเลยค่ะ พร้อมโอนค่ะ
จองเลยเนาะ ก็รบกวนนะครับ ขอบัตรประชาชนนะครับ
โอเค
โอเค
เอา เอ ที เอ็ม ได้ไหมคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ อ่า ทำเรื่องจองเสร็จแล้วนะครับ ก็จะส่งต่อในเรื่องของ ไฟแนนซ์
ค่ะ
นะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ แล้วพอได้ผลยังไง ผมจะโทรแจ้งคุณกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อ่า ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจรถเรา แล้วก็ทำเรื่องจองไว้กับเรานะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปส่งที่รถครับผม